แม่ครูปฐมวัยผู้ฟังเด็กด้วยหัวใจ เป็นการฟังอย่างวางใจ จะมองเห็นโอกาสในการพาเด็กขยายการเรียนรู้ได้อย่างมากมาย คำว่าวางใจในที่นี้หมายถึงการเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็ก เชื่อว่าเด็กทุกคนเรียนรู้ได้ แม่ครูปฐมวัยที่วางใจเช่นนี้ จะจัดการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่น ยึดผู้เรียนเป็นตัวตั้งและเปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือทำ ได้มีประสบการณ์ตรงในเรื่องที่สนใจด้วยตัวของเขาเอง เพราะทุกการเล่นและการลงมือทำของเด็ก มีความรู้เกิดขึ้นเสมอ แม่ครูที่มีทักษะการสังเกตและการฟังอย่างลึกซึ้ง จะเข้าใจได้ทันทีว่าถ้อยคำที่เด็กเอ่ยออกมานั้น เขากำลังบอกอะไร สงสัย สนใจ ใคร่รู้อยากแก้ปัญหา เสนอทางแก้ หรือเป็นถ้อยคำที่จะนำไปสู่ความเข้าใจความรู้ด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ที่แทรกอยู่ในเรื่องที่เด็กกำลังทำ ตัวอย่างเช่น บ่อทรายที่เคยแห้ง เปลี่ยนเป็นโคลนทรายเปียกๆหลังฝนตกลงมา ธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงนี้เป็นความมหัศจรรย์ในสายตาเด็กๆ ที่เล่นได้ไม่รู้เบื่อ บ่อยครั้งจะได้ยินถ้อยคำที่เด็กพูดออกมา เช่นทรายมันเป็นน้ำ ทรายเปียก แฉะ เหล่านี้คือถ้อยคำที่ครูจะหยิบฉวย พาเด็กขยายการเรียนรู้ไปสู่ความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติตามฤดูกาล ซึ่งเป็นการเรียนวิทยาศาสตร์ในแบบฉบับของเด็กปฐมวัย ที่เกิดขึ้นจากการที่ครูฟัง และมองเห็นสภาวะการเรียนรู้ของเด็ก